Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ LuffyKung นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hero Universe นะฮะ เรียกว่า HoN นะฮะ วันนี้เราก็จะมา ตามล่า กล่องเพชรนะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยลงกล่องเพชรเลยอ่ะมันดวงผมมันอยู่ที่กล่องทองหมดแล้ว ซูม8บิตหมด นะครับอ๋อ ทองตอนนี้ก็ไม่มีนะฮะแต่ไปแลกแป๊บ สักครู่นะฮะผม
Wonderful. I've been expecting you. You want it?
ไปเลย
Sure.
นี่ดูเบอร์ลิกเบอร์ลิกเบอร์ลิกจะว้าว
But sure. I see.
โอเค ครับซื้อไปเลย
I suggest looking at our other packages instead.
ไม่ต้องลีลาเนี่ยมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันนะฮะ โอเคนะครับผม ก็เข้าไปบิงโกเลยไม่ต้องรีรอ
Go with blessings.
ก่อนที่จะบิงโกนะครับผมสงสัยมานานแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าบิงโกทั้งที่มันไม่เหมือนบิงโกเลย ไปดีกว่าบิงโกครับ ไม่ต้องลีลาครับลงมาจังหวะนี้นะครับเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวขวานั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปแล้วนั่นแหละ โอเคนะครับก็ลงไปกล่อง ทองแดงนะฮะทองแดงตั๋วทองแดง ตั๋วทองคำเฮ้ยตั๋วทองคำ บอกตรงเดโวกูว่าแล้ว
Congratulations! I hope you get use of it.
เนี่ยแหละครับเดโวฮะเติมไปเมื่อกี้เติมไป50 บาทนะฮะ เดี๋ยวไม่พอใจเติมอีก50เหลืออีก46เคียวนะ เชื่อดูมันตกเลย ตกในด้านมากมองตรงนั่นไงกูรู้เลย25ไปดิ โอ้ อ้าวโหเป็นไง สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย
Congratulations! I hope you get
ครบแล้วกล่องทองแล้วนะ นี่ผมอยากได้กล่องเนี้ยไม่อยากได้กล่องเนี้ย เซ็งเลย ไปเลยอีกอันนึง ตัว60ไปเด้ตัว60ตัว10ตัว10ตัว10นั่นแหละ ไปสุ่มต่อ ไปเลยปิกาจูอุ้ยโอ้โห ตัว25อีกแล้ว เชี่ย เกือบแล้ว
Congratulations!
นี่นินจานะ
I hope you get use of it.
โอเคครับเราก็จะมา ดูฮีโร่ที่ได้กันฮะ ซึ่งฮีโร่ผมไม่ค่อยมีนะฮะแต่อวตารเพียบเลย ผมก็ได้จากปิงโกนะ เฮ้ยเนี่ยอยากได้ร่างเนี้ยสเกล โอ้นะฮะโอเคเอาตัดแหลกมาไงเนี่ยฮีโร่ผมไม่ค่อยมีสังเกตดิ แต่อวตารผมมีนะ เอาไปดูกันเลย ว้าว นินจาโอ้โหเกือบครบแล้วนินจา
Sharp things are an integral part of any good performance.
หรือร่างอมวย ฮะอมวย แล้วก็เดโวนะวะเดโวก็ขาดร่าง330กับร่าง7 บาทฮะ เนี่ยก็ใกล้ครบแล้วล่ะ เฮลโบ แล้วก็รีวอลเกอร์ ไหนวะรีวอลเกอร์แถวนี้แหละ หาก่อนรีวอลเกอร์ รีวอลเกอร์ไหนวะ ไหนวะรีวอลเกอร์อยู่ไหน อินเหรอเอ้ยเอจิเฮลโบน หรือไรฮะ เฮ้ยรีวอลเกอร์บาไซ รีวอลเกอร์ถูกละ รีวอลเกอร์ ใครก็จบอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ต้องการรู้เลย เดี๋ยววะรีวอลเกอร์หาไม่เจอเนี่ย บอกตรง ไม่เป็นไรไปดูร้านค้าก็ได้
Well, come in, Paragon.
ฮีโร่ฮะ ฮีโร่ที่มี ก็ไหนวะรีวอลเกอร์นะฮะ เยส EA ว่ะ โอ้ยคุ้มอ่ะ คุ้มสัตว์อ่ะ เติมไป50นะโอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปสักครู่นะครับผมจะทำการเติมอีก50 บาทนะ
You want it?
เพราะว่าเนี่ยเหลือ 43ครับ
Ah, I see.
โอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับผมได้ทำการเติม ไปอีก 50ทูนะ
You want it?
ฮะ
You got it.
นี่เป็น118แล้ว
Sure.
จัดการ ซื้อเมอริ
But there are, in fact, better deals to choose from.
คอยฮะเอ้ยกอบลินคอย มันโกคอยกอบลินคอยมันเหมือนกัน ประมาณนั้นนะครับ236แล้วนะช่วงนี้
No, Crystal
ก็สุ่มไปเลยไม่ต้องรีรอนะครับลงมาจังหวะนี้มาเด้งไปดิโอ้ย โอ้ยโอ้ย60ไปดิโอ้โหกลัวอะไร นี่ไง60บอกแล้ว60กล่องเงินมาก่อนโอ้ยลัง
Congratulations!
ม่วงลังม่วงแสนแสน
I hope you get use of it.
ลังม่วงโอ้โหลงมาจังหวะนี้ลงฝั่งนี้ผมไม่มีหวังเลยไม่อยากได้มากเลยของทองไม่อยากได้นะ อยากได้แต่กล่องนั้นอะ <laughs> กล่องนี้กล่องนี้โอ้โหมันลงสักหน่อยก็ได้ โอ้โหพอเลยจบเลย อนาคตสิ้นหวังนะบอกตรง เหลืออีกทีนึง เฮ้ย2ทีดิรวมตัว เฮ้ย ห่างไกลความเจริญ กล่องของแดงมาหนึ่งทีโอ้กล่องเงินหนึ่งที อะไรเนี่ยจูปิ
Congratulations!
เตอร์นะฮะเป็นฟลัก
I hope you get use of it.
ฟลัก เลย2ตัวละแซนกับฟลัก แล้วก็เป็นตัว25ไปครับรอบสุดท้าย ว่าลงฝั่งเนี้ย เนี่ยตั้งแต่ฝั่งนี้ขึ้นมาเลยนะ จะบอกให้ตั้งแต่ฝั่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแถวตรง ถ้าเราลงตั้งแต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งขวาเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ได้กล่องเพชรนะฮะเพราะว่าถ้ามันตกมา มันจะเด้งตรงนี้ถึงมันตกมาเงี้ยมันจะเด้งอย่างนี้แล้วก็ลงกล่องแดง เนี่ยฝั่งเนี้ยโอกาสได้มีฝั่งซ้าย อีกครั้งหนึ่ง กระโดดรถเต้นได้อีกทีนึงอ่ะ เอาดิ กล่องทองแดงก็ดี เนี่ยดูทำเลยเนี่ยกล่องทองแดงครบแล้ว เอามาทำไร กล่องทองแดงผมครบแล้วเซ็งแล้วเนี่ย เฮ้ย60นั่นแหละสุดยอด จัดไป โอ้โหลงฝั่งนี้สิ้นหวัง เฮ้ยเฮ้ย โอ้สิ้นหวังอะ โอเคนะครับก็มาสรุปกันเลย ทั้งหมดเติมไป100นะฮะ ก็ได้เป็นแบบว่ารีวอลเกอร์นะหาไม่เจอเนี่ย รีวอลเกอร์เป็นตัวผู้หญิง เอาเป็นตัว ที่ได้มาก็มี อะไรวะ แซน ไปดูร้านค้าดีกว่าแม่ง
Welcome, welcome.
เฮ้ยดูหนังสือกันเรียนรู้
Go with the crystal's blessings.
แซนมันอยู่ฝั่งนี้นี่ไงแซน ผมก็จะมีร่างนี้ร่างขี่ม้าแล้วก็นี่ร่างม่วง แล้วก็เมื่อกี้ได้แซนแล้วก็ได้ฟลัก นี่ฝักซึ่งผมมีไอรอนแมนครับจูปิเตอร์นะฮะ จูปิเตอร์นี่เป็นเทพ แห่งอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ต่อมาก็ รีวอลเกอร์เนี่ยคาใจอยู่เลยตัวไหนวะ รีวอลเกอร์ มีวะ เดี๋ยวผมขอหาทีละตัวแล้วกัน นี่ได้นินจามาเป็น2ตัว นินจา ให้วะรีวอลเกอร์ หาไม่เจอจริงนะโอ้ เราจะไม่ยอมตัดใจง่ายๆนะรีวอลเกอร์ผมนี่ไม่เคยเล่นเลยฮะ ผมรู้แต่มันนั่นน่ะ ไปดูแม่งทีละตัวเลยครับเฮ้ย เดี๋ยวเปลือง เสียเวลา โอ้ไม่เจอช่างแม่งแล้วเฮีย มีวะ ไหนวะรีวอลเกอร์ไม่เคยใช้เลยนะ มาไปดูกันนะร้านค้าแหละมา
Welcoming, Paragon.
ขอดูหน้าหน่อยรีวอลเกอร์ ดูฮีโร่ทั้งหมด รีวอลเกอร์อ๋อ สายอะไรวะ ให้กูดูหน่อย สายอิน
Go with the crystal's blessings.
ขาใจกับรีวอลเกอร์อยู่นะ อินเทลโบแน่เลย นะแบบนั้น นี่ ตาถวยอะกู นี่รีวอลเกอร์ก็จะได้เป็น EA นะ แล้วก็มีเดโว ล่าง เฮ้ย ร่างนี้ไม่ได้มาไงวะ อ๋อเนี่ยร่างนี้แหละ เฮ้ยแต่มันเขียนอะไรโอเวอร์อะไรอย่าง ช่างมัน เราไม่แคร์นะก็ ประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้นะตัวอะไรบ้างโอเคครับก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าถูกใจ มากๆก็กด sub นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี ดูคลิปผมเสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับนี่ถ้าชอบเนี่ยกดตรงนี้นะครับจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ นี่ครับถูกใจกดตรงนี้ครับ นี่กดถูกใจไปเลยนะครับผม